ดังนั้นผมทบทวนอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ <laughs> สำหรับชาร์ตตรงนี้ <coughs> สามสอดคล้องของอาจารย์นะฮะให้ดูเดี๋ยวเอาชาร์ตใหญ่ๆขึ้นเลยนะฮะ สามเหลี่ยมสีฟ้านี่คือสามสอดคล้องกลุ่มที่หนึ่งก็คือมีหนูมังกรลิงนะฮะสามเหลี่ยมสีเขียวเป็นกลุ่มที่สองคือมีวัวงูไก่ สามเหลี่ยมที่สามเป็นสีชมพูนะฮะ เสือ ม้าหมา แล้วสามเหลี่ยมที่สี่เป็นสีเหลือง กระต่ายแพะหมู นะฮะ อันนี้จำพื้นฐานง่ายๆก่อนเลยแล้วกันนะฮะว่าถ้าคุณเป็นคนปีอะไร คุณพยายามจับคู่กับคนที่เกิดปีที่ผมบอกมาตามตำราที่อาจารย์เขียนเนี่ยนะฮะอันนี้คือพื้นฐานที่จะทำให้คุณ เขาเรียกอะไรมีชีวิตฮวงจุ้ยที่ดีขึ้น
อือฮึ
ในการทำฮวงจุ้ยในการคบคนก่อนแล้วกัน
ครับ
การการจะเลือกคบแฟนคบเพื่อนคบหุ้นส่วนทางธุรกิจถ้าได้ตรงกับราศีอย่างนี้
ครับ
มันจะช่วยเสริม
มันมันได้ทั้งการคบคนและการเข้าอยู่อาศัย
อือฮึอือฮึ
อ่า ถ้าเราคบคนแล้วเราก็เข้าไปอยู่อาศัย ครับในในบ้านในหมวดเดียวกันในพวกเดียวกันเราก็ชีวิตก็จะมีแต่ความราบรื่นรุ่งเรืองและร่ำรวย
อืม